สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์
จากข่าวอัปเดตเกมโปเกมอนภาคใหม่เมื่อราวๆปลายเดือนกุมภาที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นว่าระบบการพัฒนาร่างเมกาจะกลับมาในภาคนี้อย่างแน่นอนก็มันผ่านมาตั้งเดือนกว่าแล้วหลายท่านคงจะได้เห็นข่าวหรือข้อมูลของคลิปอัปเดตกันมาบ้างแล้วจากหลายช่องทางส่วนมากแล้วก็จะเป็นการคาดเดากันว่าจะมีข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับร่างเมกาเข้ามาไหมหรือจะมีโปเกมอนร่างเมกาใหม่ๆเพิ่มเข้ามาหรือเปล่าเราก็ต้องรอลุ้นกันนะครับส่วนพวกเรา Watchin What ก็เลยขอทำคลิปเกี่ยวกับร่างเมกาซะเลยจากที่เราได้ทำร่างเมกาทุกตัวกันไปแล้วคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าโปเกมอนร่างเมกาที่เก่งที่สุดสิบอันดับแรกจะมีตัวไหนบ้างซึ่งเราจะอันดับโดยอิงจากค่าพลังโดยรวมเท่านั้นนะครับเขาไม่นับรวมพวกความสามารถท่าโจมตีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้มันเก่งขึ้นเราเน้นไปที่ค่าพลังโดยรวมล้วนๆถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับเราไปดู top สิบโปเกมอนร่างเมกากันดีกว่าครับตัวแรกที่เราจะพูดถึงจะเป็นอันดับที่สิบนะครับแล้วค่อยไล่ขึ้นไปจนถึงตัวที่เก่งที่สุดอันดับที่หนึ่งในตัวสุดท้ายเกียราดอสชื่อญี่ปุ่นเกียราดอสโปเกมอนเหี้ยมโหดประเภทน้ำบินเป็นโปเกมอนใน gen ที่หนึ่งเมื่อใช้เกียราโดไซส์แล้วแปลงร่างมาเป็นเมกาเกียราดอสจะทำให้มันมีความเครียดเนื่องจากร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้มันยิ่งดุร้ายมากขึ้นกว่าเดิมการทำงานของสมองส่วนอื่นๆจะหยุดลงเหลือเพียงแค่สัญชาตญาณในการทำลายล้างอันบ้าคลั่งและมันมีพลังมากพอที่จะพังเรือรบขนาดใหญ่ให้แยกออกเป็นสองส่วนได้แต่ถึงอย่างนั้นเมกาเกียราดอสมันก็จะยังเชื่อฟังและไว้ใจเทรนเนอร์ของมันและด้วยความโหดขนาดนี้มันถึงได้มีค่าพลังโดยรวมหกร้อยสี่สิบติดอันดับที่สิบของร่างเมกาที่เก่งที่สุดมากกว่ามอนเริ่มต้นที่เป็นร่างเมกาของทั้งคันโตและโฮเอ็นเชียวนะครับส่วนค่าพลังในด้านต่างๆก็ไม่ธรรมดาด้วยพลังโจมตีกายภาพ Attack หนึ่งร้อยห้าสิบห้าขนาดเทพหลัก gen แปดอย่างซาเชียนร่างราชาแห่งดาบหรือแม้กระทั่งม่อนมายาอย่างเมลเมทัลก็ยังมีพลังโจมตีกายภาพไม่เท่าเมกาเกียราดอสเลยนะครับก็น่าจะสมแล้วล่ะครับที่มันได้มาติด top สิบร่างเมกาสุดแกร่งในวันนี้ตัวที่สองค่าพลังจะกระโดดจากหกร้อยสี่สิบตัวเมื่อกี้ขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยและค่าพลังเจ็ดร้อยจะมีเท่ากันอยู่เจ็ดตัวถือว่าเป็นอันดับร่วมกันนะครับและตัวแรกที่มีค่าพลังเจ็ดร้อยก็คือ ดี เอ็น ซี ชื่อญี่ปุ่น ดี เอ็น ซี โปเกมอนอัญมณีประเภทหิน fairy เป็นโปเกมอนมายาแห่ง gen ที่หกเมื่อได้รับพลังงานของ ดี เอ็น ไซส์ทำให้ ดี เอ็น ซี แปลงร่างเมกาไปเป็นเมกา ดี เอ็น ซี และเนื่องจากสิ่งสกปรกตามพื้นผิวของ ดี เอ็น ซี หลุดออกไปทำให้ทั่วทั้งร่างกายของมันคล้ายเพชรสะท้อนแสงเจิดจ้าสว่างสดใสแทบจะมองโดยตรงไม่ได้เลยมันจึงเป็นที่รู้จักในชื่อเจ้าหญิงสีชมพูมันมีทั้งความสวยงามและทักษะการต่อสู้จึงทำให้เมกา ดี เอ็น ซี ปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วและมันยังสามารถสร้างดาบออกมาในระหว่างการต่อสู้ได้อีกด้วยส่วนค่าพลังโดยรวมของเมกา ดี เอ็น ซี จะอยู่ที่เจ็ดร้อยก็ตามที่เราได้บอกไว้ช่วงต้นซึ่งเป็นค่าพลังที่สูงกว่าเทพหลัก gen แปดอย่างมุเกนไดนาหรือแม้แต่เทพหลัก gen สองอย่างลูเกียและโฮโอซะอีกนะครับส่วนค่าพลังด้านอื่นๆนี่ก็ไม่ธรรมดาทั้งตีกายภาพ Attack หนึ่ง ร้อยหกสิบ มากกว่าเนครอสมาแผงคอแห่งสนธยาและเทียบเท่ากับฮูป้าร่างปลดปล่อยเลยด้วยและไม่เพียงแค่ด้านกายภาพเท่านั้นด้านเวท Special Attack ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เหมือนกันมากยิ่งกว่าเนครอสมาปีกแห่งรุ่งอรุณหรือแม้แต่ซาโตชิเก็กโคงะเชียวนะครับถึงแม้ว่าค่าเลือด เอช พี จะดูน้อยแบบนั้นแต่ด้วยค่าพลังด้านต่างๆรวมไปถึงค่าพลังโดยรวมจึงทำให้เมกาเดียนซี่ได้มาติดอันดับ top สิบ กับเขาด้วยตัวที่สามจะเป็นโปเกมอน pseudo legendary แห่ง gen ที่สี่กาชอมชื่อญี่ปุ่นกาเบรียสโปเกมอนความเร็วเสียงประเภทมังกรดินเมื่อได้รับพลังจากกาชอมไพทำให้กาเบรียสวิวัฒนาการร่างเมกาไปเป็นเมกากาเบรียสเนื่องจากพลังงานของเมกามีมากเกินไปทำให้กรงเล็บและครีบที่แขนของกาเบรียสหลอมละลายเข้าด้วยกันจนกลายเป็นเคียวหรือใบมีดสีแดงแหลมคมที่สามารถฟาดฟันเหยื่อให้เป็นชิ้นๆได้อย่างสบายและเนื่องจากว่ากาเบรียสภูมิใจในครีบที่คล้ายปีกของมันมากเมื่อถูกหลอมละลายจนกลายเป็นใบมีดมันจึงโมโหโกรธาและโกรธมากและจะฟาดฟันศัตรูด้วยความเหี้ยมโหดจึงไม่น่าแปลกใจที่เมกากาเบรียสมีค่าพลังโดยรวมสูงถึงเจ็ดร้อยเทียบเคียงกับ Black คิวเรมหรือ White คิวเรมซะด้วยซ้ำและมันยังมีค่าพลังโจมตีกายภาพที่โหดเอาเรื่องนั่นคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถือว่าเป็นตัวเลขค่าพลังที่สูงที่สุดอันดับที่ห้าของโลกโปเกมอนร่วมกันกับ Black คิวเรมเชียวนะครับถือว่าเป็นมอนสายตีกายภาพที่โหดเอาเรื่องตัวหนึ่งเลยตัวที่สี่โปเกมอนเทพรองแห่ง gen ที่สามลาทิออสชื่อญี่ปุ่นลาทิออสโปเกมอนอนันต์ประเภทมังกรพลังเจ็ดเมื่อใช้ลาทิโอไซกับลาทิออสมันก็จะกลายร่างมาเป็นเมกาลาทิออสซึ่งร่างนี้ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่เร็วที่สุดในโลกเพราะด้วยพลังจากการพัฒนาร่างเมกาทำให้เมกาลาทิออสบรรลุความเร็วขั้นสูงสุดก็นอกจากค่าพลังโดยรวมที่เจ็ดร้อยค่าพลังความเร็วหรือ speed ของลาทิออสก็ถือว่าสูงใช้ได้นั่นก็คือหนึ่งร้อยสิบแต่ถึงแม้ว่าจากในข้อมูลจะบอกว่ามันน่าจะเร็วขึ้นกว่าร่างธรรมดาแต่ด้วยตัวเลขค่าพลังดันเป็นหนึ่งร้อยสิบเท่ากันกับร่างปกติซะอย่างนั้นและด้วยตัวเลขเท่านี้ก็ไม่ได้ถือว่าเร็วอันดับต้นๆของโลกนะครับเมื่อเทียบกับมอนตัวอื่นอย่างเช่นไฟแอโร่มีความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบหกหรือมาลูไมที่มีความเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นต้นถึงแม้ว่าข้อมูลจะบอกว่ามันเร็วอันดับต้นๆของโลกแต่ก็งงว่าทำไมค่าตัวเลขมันไม่เป็นไปตามนั้นเพราะเจ้าเมกาลาทิออสจะไปเด่นทางด้านโจมตีเวท Special Attack ซะมากกว่าซึ่งมีค่าพลังสูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบต่อให้เป็นเดียวก้าหรือเพาเกียร์ร่างดั้งเดิมก็ยังไม่อาจเทียบเท่านี่แหละครับความเก่งของมอนอนันต์สายเวทตัวนี้ส่วนตัวที่ห้าแน่นอนว่ามีลาทิออสก็ต้องมีมอนอีกตัวที่เป็นคู่ของมันเพราะพวกมันมาเป็นคู่กันเสมอค่าพลังก็ต้องเท่ากันและมันก็คือลาทิอัสชื่อญี่ปุ่นลาทิอัสโปเกมอนอนันต์ประเภทมังกรพลังเจ็ดเมื่อได้รับพลังจากลาเทียไซส์ทำให้ลาทิอัสวิวัฒนาการร่างเมกาไปเป็นเมกาลาทิอัสเจ้าตัวนี้เองก็มีข้อมูลที่ระบุไว้คล้ายกับเมกาลาทิออสคู่ของมันเลยครับคือพวกมันเป็นหนึ่งในมอนที่เร็วที่สุดในโลกเร็วซะยิ่งกว่าเครื่องบินเจ็ตซะเองแต่พวกมันทั้งคู่ต่างก็มีความคล่องตัวมากสามารถบินและเลี้ยวได้อย่างว่องไวแต่พวกมันก็มีค่าความเร็วเท่ากันที่หนึ่งร้อยสิบถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่มากพอสมควรแต่ก็ไม่ได้ถือว่ามากเป็นอันดับต้นๆของโลกโดยเจ้าเมกาลาทิอัสมีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่เจ็ดร้อยมันจะเด่นทางด้านตีเวท Special Attack หนึ่งร้อยสี่สิบมากกว่าเทพหลัก gen เก้าอย่างมิไรดอนเลยด้วยนอกจากตีแล้วด้านป้องกันก็ไม่ธรรมดาโดยมันจะมีค่าพลังป้องกันเวทอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมากกว่าซามาเซนต้าร่างราชาแห่งโล่เลยด้วยก็สมแล้วล่ะครับที่มันเป็นมอนคู่กันกับเมกาลาทิออสหรือมีชื่อเรียกพวกมันรวมกันว่ายอนดูโอรูปร่างก็คล้ายกันเก่งพ พอๆกันแถมร่างเมกาดันสีเดียวกันอีกแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับมาข้อ หก ก็ยังอยู่กับค่าพลังโดยรวม เจ็ดร้อย อยู่นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นถึงโปเกมอน pseudo legendary แห่ง gen ที่ สาม และมันก็คือเมทากลอสชื่อญี่ปุ่นเมทากลอสโปเกมอนขาเหล็กประเภทเหล็กพลังเจ็ดเมื่อใช้เมทาโกลไซส์ทำให้เมทากลอสแปลงร่างเมกามาเป็นเมกาเมทากลอสโดยร่างนี้ขาจะกลายมาเป็นแขนจาก สี่ จะกลายมาเป็น แปด และมันจะลอยตัวอยู่ตลอดเวลาและด้วยพลังเมกาทำให้เมกาเมทากลอสมีความฉลาดเพิ่มขึ้นหลายเท่าจากร่างเดิมที่ว่าฉลาดแล้วมาร่างนี้นี่อัจฉริยะเลยครับมันมีสมองหลายส่วนที่ใช้ประมวลผลข้อมูลพร้อมกันทำให้มันสามารถประเมินสถานการณ์ต่อสู้อย่างใจเย็นหาวิธีที่จะคว้าชัยชนะและมันจะต่อสู้ด้วยวิธีของมันไม่ว่าจะโหดร้ายแค่ไหนก็ตามเพื่อให้มันได้รับชัยชนะตามที่มันได้คำนวณไว้ก็นี่แหละครับด้วยความฉลาดล้ำเลิศและความเป็นมอนซูโดมันจะมีค่าพลังโดยรวมสูงถึง เจ็ดร้อย และมันติดอันดับ top สิบ ได้โดยมันจะเด่นทางด้านตีกายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เป็นตัวเลขที่มากกว่าเทพหลัก gen เก้า อย่างโคไรดอนเลยด้วยนอกจากนี้ด้านป้องกันก็ถือว่าสุดนะครับโดยตัวเลขค่าพลังป้องกันกายภาพของเจ้าเมกาเมทากลอสจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เทียบเคียงกับมอนเทพรองธาตุเหล็กที่เด่นด้านป้องกันอย่างเลจิสตีลเลยทีเดียวและตัวต่อไปก็จะเป็นมอน pseudo legendary แห่ง gen ที่ สาม อีกตัวมันมีชื่อว่าซาลาแมนซ์ชื่อญี่ปุ่นโบแมนดาโปเกมอนมังกรประเภทมังกรบินต้องใช้ซาลาแมนไซส์กับโบแมนดาถึงจะทำให้มันพัฒนาร่างเมกาไปเป็นเมกาโบแมนดาจาก สอง ปีกอันสง่างามพอมาเป็นร่างเมกาจะหลอมรวมกันเป็นปีกรูปพระจันทร์เสี้ยวขนาดใหญ่ที่เปรียบเสมือนดาบใช้ในการต่อสู้กลางอากาศได้และมันจะฟันทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางการบินของมันให้เป็นสองท่อนและเนื่องจากร่างปกติมันภูมิใจในปีกทั้งสองของมันมากพอโดนหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวมันจึงเครียดจัดจากเดิมที่มีนิสัยรุนแรงอยู่แล้วพอร่างเมกานี่ยิ่งอาละวาดหนักและรุนแรงมากเข้าไปใหญ่และมีความเป็นไปได้ที่มันจะหันมาทำร้ายเทรนเนอร์ของมันที่ทำให้มันต้องแปลงร่างเมกาอีกด้วยได้ฟังความโหดเหี้ยมดุของมันไปแล้วมาดูค่าพลังกันบ้างดีกว่าแน่นอนว่าค่าพลังโดยรวมของเมกาโบแมนด้าก็คือ เจ็ดร้อย มากกว่าเทพหลัก gen ห้า อย่างเซครอมและเลชิลามและมันจะเด่นทางด้านตีกายภาพ Attack หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มากกว่ามอนที่คล้ายมันมากแต่ไม่รู้ความเกี่ยวข้องหรือความเชื่อมโยงของพวกมันอย่าง Rolling Moon หรือจันคำรนที่เป็นมอนพาราด็อกซ์แห่งอดีตซะด้วยซ้ำแต่ถ้าจะเกี่ยวข้องกันก็มีความเป็นไปได้เพราะว่ากันว่าการพัฒนาร่างเมกาเป็นการดึงพลังงานดั้งเดิมภายในร่างกายออกมาจึงทำให้มันมีรูปร่างที่เหมือนกับมอนในอดีตอย่างจันคำรนก็เป็นได้จากมอน pseudo legendary ทั้งหมด เก้า ตัวก็จะมีแค่ สี่ ตัวเท่านั้นที่มีร่างเมกาเราพูดมา สาม ตัวแล้วจาก gen ที่ สาม และ สี่ ตัวต่อไปจะอยู่ใน gen ที่ สอง นะครับและมันก็คือไทรานิชาชื่อญี่ปุ่นบันกิลัสโปเกมอนเกราะประเภทหินความมืดเมื่อใช้ไทรานิชาไรท์ก็จะทำให้บันกิลัสวิวัฒนาการร่างเมกามาเป็นเมกาบันกิลัสด้วยพลังอันเอ่อล้นของการพัฒนาร่างเมกาทำให้แผ่นหลังของเมกาบันกิลัสเปิดออกและมันจะมีสัญชาตญาณการทำลายล้างที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าจนอาจจะถึงขั้นที่ไม่ได้ยินเสียงเทรนเนอร์ของมันเลยด้วยและนี่ก็เป็นโปเกมอนร่างเมกาตัวสุดท้ายที่มีค่าพลังโดยรวม เจ็ดร้อย อีก สอง อันดับถัดไปก็จะมีค่าพลังที่มากกว่านี้แล้วนะครับเป็นเจ้าเมกาบันกิลัสจะเด่นทางด้าน Attack ตีกายภาพโดยจะมีตัวเลขที่สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เลยทีเดียวมากซะยิ่งกว่าเทพรอง gen สี่ อย่างเลจิกิกัสหรือแม้กระทั่งมอนมายา gen สาม อย่างเดโอคิซิสเลยด้วยและไม่เพียงแค่ตีเท่านั้นป้องกันก็ถือว่าเด่นสุดๆโดยมันจะมีค่าพลังป้องกันกายภาพ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ก็มากกว่ามอนยุงนักกล้ามอย่างมัชชีบูนซะอีกนะครับถือว่าไม่ทิ้งลายความเป็น pseudo legendary จริงๆสำหรับเจ้าเมกาบันกิลัสตัวนี้ที่มาติดอันดับ top สิบ ร่างเมกาที่เก่งที่สุดได้ และต่อไปตัวรองสุดท้าย มันถือว่ามีค่าพลังโดยรวมมากที่สุด เป็นอันดับที่ หนึ่ง ร่วมกับตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งมันก็คือเรควาซ่าชื่อญี่ปุ่นเล็กควาซ่าโปเกมอนห้วงนภาประเภทมังกรบิน เป็นโปเกมอนใน gen ที่ สาม และมันเป็นมอนเพียงตัวเดียว ที่ไม่ต้องอาศัยหินเมกาเฉพาะตัวแบบมอนตัวอื่นในการกลายร่าง และยังถือว่าเป็นมอนเมกาตัวแรกของโลกอีกด้วย หรือถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดลึกๆของเล็กควาซ่าและการพัฒนาร่างเมกาก็ไปย้อนดูในคลิปประวัติตำนานการพัฒนาร่างเมกาของเราได้นะครับ และเมื่อเล็กควาซ่ากลายร่างมาเป็นเมกาเล็กควาซ่าแล้วผิวหนังสีเขียวของมันจะเปล่งประกายคล้ายมรกตและจะมีพลังเต็มที่เมื่ออยู่ในร่างนี้ โดยมันสามารถควบคุมสภาพอากาศได้ มันจะเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเพื่อป้องกันจุดอ่อนจากธาตุมังกรบินของมัน มันสามารถทำลายอุกกาบาตที่ใหญ่กว่าตัวมันได้ และมันมีพลังที่จะสลายพลังไพรมอลของกลาดอนและไคโอกาได้อีกด้วย ซึ่งเจ้าเมกาเล็กควาซ่าจะมีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ เป็นร่างเมกาที่มีค่าพลังมากที่สุดเทียบเคียงกับมอนอีกตัวที่เราจะพูดถึง และถ้านับรวมมอนทุกตัวบนโลกถือว่ามากสุดเป็นอันดับที่ สอง รองจากมุเกนไดนาร่างอีเทอร์นาแม็กซ์หรือเจ้าเมกาเล็กควาซ่าจะเด่นสุดๆทางด้านการโจมตี เพราะค่าพลังโจมตีทั้งสองด้านของมันเท่ากันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ โดยทางด้านกายภาพถือว่ามากสุดเป็นอันดับที่ สี่ ร่วม เท่ากันกับกลาดอนร่างดั้งเดิม และเดโอคิซิสรูปแบบฟอร์มโจมตี ส่วนทางด้านเวทมากสุดเป็นอันดับ สอง ของโลก ร่วมกันกับไคโอการ่างดั้งเดิม และเดโอคิซิสรูปแบบฟอร์มโจมตี ก็ตีแรงอันดับต้นๆของโลกขนาดนี้ มันถึงได้มาเป็นโปเกมอนร่างเมกาที่เก่งที่สุดอันดับที่ หนึ่ง ร่วมกันกับมอนอีกตัวหนึ่งนั่นเอง และมอนตัวสุดท้ายที่เป็นอันดับที่ หนึ่ง ร่วมกันกับเจ้าตัวเมื่อกี้ และมันก็คือมิวทูชื่อญี่ปุ่นมิวทูโปเกมอนพันธุกรรมประเภทพลังจิต เป็นโปเกมอนใน gen ที่ หนึ่ง และมันก็เป็นมอนหนึ่งใน สอง ตัวที่มีร่างเมกาสองรูปแบบ รูปแบบแรกจะต้องใช้มิวทูไน X จึงจะกลายร่างมาเป็นเมกามิวทู X โดยร่างนี้จะมีขนาดใหญ่เทอะทะกว่าร่างปกติ กล้ามเนื้อของมันเสริมด้วยพลังจิตทำให้มีแรงยึดเกาะถึง หนึ่ง ตัน และสามารถวิ่งในระยะ หนึ่งร้อย เมตร ได้ใน สอง วินาทีเลยทีเดียวเชียว และในการต่อสู้มันยังสามารถยืดแขนและขาได้อีกด้วย แน่นอนว่าทั้งสองร่างก็จะมีค่าพลังโดยรวมเท่ากันที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ และอย่างที่บอกไปว่าตัวเลขเท่านี้เป็นค่าพลังที่มากที่สุดของเหล่าโปเกมอนร่างเมกาและสูงสุดเป็นอันดับที่ สอง ของโลกเลยด้วย โดยร่างเมกามิวทู X จะเป็นสายกายภาพ ก็ดูจากรูปร่างของมันได้ มันจะเด่นทางด้านโจมตีกายภาพ หนึ่งร้อยเก้าสิบ และด้วยตัวเลขเท่านี้ ถือว่าสูงที่สุดเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของโลกโปเกมอนแบบเดียวๆ ไม่มีมอนตัวไหนที่จะมีค่าพลังโจมตีกายภาพเท่านี้เลยนะครับ และถึงจะเห็นว่ามันตีกายภาพโหดขนาดนี้ ตีเวทก็ไม่ธรรมดา เพราะมันมีค่าพลังสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สูงกว่ามอนมายา gen สี่อย่างดาร์กไรหรือเทพหลัก gen หกอย่างเซอร์เนียสและอีเวลทออีกด้วย นอกจากโจมตีแล้วความเร็วก็ไม่ใช่น้อยๆ เพราะเจ้าเมกามิวทู X มีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มากกว่ามอนมายาอาเซอุสหรือทอร์เนลอสฟอร์มศักดิ์สิทธิ์เลยด้วย และเมื่อเราเห็นความเก่งกาจของร่างฟอร์มแรกอย่างเมกามิวทู X กันไปแล้ว อีกร่างฟอร์มหนึ่งที่เป็นร่างเมการูปแบบที่ สอง จะต้องใช้มิวทูไนท์ Y ในการกลายร่างมาเป็นเมกามิวทู Y โดยร่างนี้จะมีขนาดเล็กและเบากว่าร่างปกติ แต่มันก็จะมีพลังอันน่าทึ่งที่ซ่อนเร้น โดยมันสามารถทำลายอาคารทั้งหลังได้อย่างสบาย เพียงแค่มันใช้พลังจิตในความคิดเท่านั้น เห็นข้อมูลมาแบบนี้แน่นอนว่าเมกามิวทู Y จะต้องมีค่าพลังด้านเวทที่สูงแน่ๆ โดยมันจะมีค่าพลังโจมตีเวท Special Attack อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า สิบสี่ สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกโปเกมอน ไม่เพียงแค่นั้นตีกายภาพของมันก็สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงจะเป็นมอนเทพรอง Gen แปด อย่างบลิซาพอสหรือแม้กระทั่งมอนเทพรอง Gen ห้า ลันโดลอสฟอร์มศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่อาจเทียบเท่า ส่วนทางด้านความเร็วนี่ก็ถือว่าสุดเช่นกัน เพราะมันมีตัวเลขสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เร็วกว่าเมกามิวทู เอ็กซ์ ซะอีก และมากกว่าอันตราเนคอสมาเลยด้วย นอกจากการกายภาพที่ค่อนข้างน้อยเมกามิวทู Y มันยังเด่นด้านการเวทซะด้วย โดยจะมีค่าพลังการเวทอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงจะเป็นกิราติน่าฟอร์มดัดแปลง และมอนเทพรอง Gen สี่ อย่างเครเซเลียก็ยังมีค่าพลังเท่ามันเลยนะครับ และจากที่กล่าวมาทั้งหมดก็น่าจะเห็นถึงความเก่งกาจของร่างเมกามิวทูทั้งสองฟอร์มกันแล้ว และนี่แหละครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงได้มีค่าพลังโดยรวม เจ็ดร้อยแปดสิบ สูงที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งของเหล่าโปเกมอนร่างเมกาทั้งหมดบนโลกของโปเกมอนนั่นเอง และก่อนจะจบคลิปแล้วบอกลา bye bye กันไป ขอสรุปอันดับให้อีกสักรอบเผื่อบางคนจะงงกัน เพราะบางทีเราเองก็ยังงงๆอื่นๆเลยครับ rank ล่างสุดคือค่าพลัง หกร้อยสี่สิบ มีเพียงตัวเดียวเท่านั้นซึ่งก็คือเมกาเกียราดอส rank สูงขึ้นมาค่าพลัง เจ็ดร้อย เท่ากัน เจ็ด ตัว ได้แก่เมกาเดียนซีเมกากาเบลียสเมกาลาทิออสเมกาลาทิอัสเมกาเมทากลอสเมกาโบแมนดาและเมกาบันกิลัส rank สูงสุดอันดับหนึ่งค่าพลัง เจ็ดร้อยแปดสิบ เท่ากัน สอง ตัวคือเมกาเลควอซ่าและเมกามิวทู เอ็กซ์ หรือ Y นั่นเอง และขอแถมให้อีกสักนิดตัวมีบางคนสงสัยว่ากบนินจาเก็กโคงะกับเทพหลักแห่ง gen ที่สามกราดอนและไคโอกาทำไมไม่มาติด list ด้วย เพราะว่าทั้ง สาม ตัวนี้ไม่มีร่างเมกานะครับถึงแม้ว่าเราจะเคยบอกเรื่องนี้ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ แต่เผื่อมีบางท่านยังไม่ได้ดู เราก็เลยขอบอกอีกรอบนะครับซึ่งเจ้ากบนินจาเก็กโคงะจะเป็นร่างพิเศษ นั่นก็คือซาโตชิเก็กโคงะมีแค่มันเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่มีร่างฟอร์มนี้ ส่วนกราดอนและไคโอกาจะเป็นร่าง primal หรือร่างดั้งเดิม ไม่ใช่ร่างเมกานะครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ top สิบ อันดับโปเกมอนร่างเมกาที่เก่งที่สุด ใครชอบตัวไหนยังไงหรือมีตัวไหนที่ตรงใจได้คิดไว้บ้างไหมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขอโทษด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า